เรายืนแล้วโยกได้นี่ เรายืนแล้วโยกไปพร้อมเด้อ
เสียนเสียเสติปะพลบวรวิเศษตาติเลเตสุ ไสยตุภวังไสยมังคลังตาตุโลมังสุขังพลังอวหาวิวาโหไสยมงคลมือนี้แม่นมือสันวันเด วันนี้เทียมุตตาสุกตกไปนี้แม่นตกไม่จันขันแม่นขันไม่แก้วเท่าแก่พ่อแม่ตกแต่งแล้วจึงได้แต่งผ้าควร อยู่สันนอนใส่ลายมีทั้งฝ่ายผูกแขนมีทั้งแหวนใส่ก้อยปัดน้อยสอยสังวาน อาหารลายเลี้ยมากสับปะพร้อมส่วนมีทั้งผู้พันเลมาเกตข้าวไว้ขันเดาลา มาลาหอมุนเอาเรากองแก้วใส่ผ้าขวนจนกะมามุนเต่าเขาต้นกล้วยดอกใบเส มีทั้งไข่และเยและเกียงปวดพระยอดไทยสดสะพูนทะยานต้นมาแต่เมืองฟ้า กาดแกงหน้าตักสื่อขุนเสขุนพันสมนางงามสะพาดตันจึงมีพระราชอาสยาปุงสิทธิชัยพรบ่บนั้นวิเศษ กาติเลเตโสทยาตุภวังสยมังคลังดังนี้เป็นเข้าปากดเข้าดอกเป็นปี สำเร็จเจใส่สุกประกอบโยกเป็นนิ่งเมียขวนตามถึงควรวานแจ้งไว้ขันดอกไม้เพิ่นยกขึ้นเพียงตา ขันสมาลุงตาเจ้าโคดปวดเขาเงินขาวลูกเสาโกกเสากลางและสาวลา เพื่อนนั้นขาดค่ามากบ่อยากแขนดีเลยคุณเพื่อนเด็กพ่อแม่เท่าแก่และตายาย ฝนห้ำปีไม่ฝ่างำเดือนสามฝูงเบาห้ามาโหมนางคากวงบ่อยห่างดอกพ่อสวง ขอเป็นดวงยอดยิงลูกแก้วกิ่งยังประสงค์พงซาตายายันเบียงปูพุ่นหูเลวจึงตกแต่งขันปุ่นแปง แพงขมักเจ้าเลี้ยลายตั้งแต่ยายพ่อแม่เท่าแก่พร้อมสาววาวนั้นลูกงาม มาทยอพ่อคนเบียงขัวอยู่ลีลาย มาทยอพ่อคนเบียงสายอยู่ลีเลียนเลียนสายเลียนเลียนขัวนั้นเมียนใส่ถุงเจกเหล่า ฝูงผู้เฒ่านั้นนั่งอยู่นั่นทั้งถึงวันนี้ก็อยากจะนำคนมาข้านั้นเข้ามาเทียมเนื้อ มาอยู่เหนือในขี้ก็อยากจะนำขวนนางงามเข้ามาเทียมคู่ทั้งคนเจ้าผู้เป็นผัวว่า มาเด้อ เด้อขวนเอ้ย
เด้อ กวนเด้
ขวนกันมาแล้วเด้ผูกเอาขวนแน่นี่ ขวัญครูบาครูสาวขวัญมาแล้ว มาใส่จงขวัญคู่แก้วมาหอดแล้วตั้งดอกคุมพุ่มหวานจุงแจดอกกัดเขาตั้งดอกเขาเคยควรตา เกสงับตั้งไรเทียมเต่าไม่วันดีลิงทรงสีสองเจ้ามาอยู่เต่าดอกใจเคียง ควรเจ้าไปสอกใส่เก็บดอกมาลาไว้มาเสมนีวันนี้คนแข่งมาอยู่แข่งขันลีลา คนขามาอยู่ขาลีลายมาอยู่ขายสยายามคนมานันหนาว เห็นแน่เท้าบาคานในวันวานนั้นสมเทือนแน่เท้าขึ้นหานาง เป็นว่างกุฏนาคเล่าเล็กลากขึ้นที่หลวง ในดวงธรรมเก่าไว้ที่นั่งให้สมควรบัวละวนแทนตั้งแต่งแบงให้เป็นผู้มานำลูกแก้วเต่าแก่ขันพ่อแม่ผูกแล้วให้เป็นคู่เทียมสอง ให้จะมาปุ่นปองเป็นลูกพ่อปลุกไว้แทนเฮียนสองเฮียนนั่นลูกลา หากยิ่งนาเทียมท่านบัดนี้ก็อยากเสนอขวัญบาคานนั่นเข้ามาเทียมไหล ลามาเนี่ยนั่นผิวฟางสมนางงามอยู่ท่ายินฟักป่านั่นปุ่นแปง ให้จะมาเพียแฝงให้แพงถึงเท่าห้อยกบเก่านั้นยิ่งที่ราคา ให้จะมีมุตตายิงซ้ายบ่น้อยกาจงใส่แต่พ่อแสนของกำเนิดเจ้าทุกสิ่งสร้างมามีงานคำปัญญาธรรมตนนงอาจเล็ดเด็ดกาลาสาตามตำราก็ไว้อินทานไตตาวายผลเป็นคำสอนทั้งโลกตัวขันแก้วหาผ้าควร คือดังสวรรค์มานั้นตั้งแต่งอินไทยแมงไก่สอนดอกไม้สอนเทมเก่าไปสนขวัญแก้มเจ้าพร้อมปั๊มตั้งสองว่ามาเด้อเด้อขวัญเด้อ แน่มาเด้อขวัญเด้อ ให้มาสาเกตเก้าทางดอกบัวละพัน ให้เจ้ามาถ้าจันแม่เจ้าเตียงไว้มาตัดดอกไม้ของเกตสวยรวยมวยวันเอาประสงค์ใส่ซองฝูงพี่น้องบ้านใต้เพิ่นของมา นางธิดาบ้านเหนือเพิ่นของหน้าเพิ่นสาเจ้าเพิ่นควงสู่ไฟ ให้จะมาสวยง่ายพักคนนี้เตียงไว้ให้ได้ปนเข้าใครควรเจ้าทั้งสอง ตามธรรมเนียมโบราณก็ไว้หมอบอกให้ว่ามือนี้กันวันนี้ คอยเจ้าเอาต้องสีเห็นหมอนั่นตอนเสือ ให้เจ้าได้สืบเสือพ่อแม่เตียนเหือนถึงไปเดือนพนห้องหำวันเจ็ดแปดคำมูเจ้านั้นจำศีล วันสิบสี่สิบห้าไม่ยินหนีตักบาตรอย่าได้ขาดท่านศีลคนตามาอยู่ตาที่แย้มคนแก้มและคนค้างคนเดียวบางคนนุ่มบำผมมานั่งล้อมปากขวัญว่ามาเด้อ
มาเด้อกว่าเด้อ
ขวัญเด้อ
โอ้ยทั้งเดียวนอนหลับล่ะ
อ่ะปนมือลูกลา
เมาว่าว่าคืน
ปนมือคือ
คนละขวดนั่นละเมา
เออ
ไม่ยัง
มือนี่แม่นมือดีวันนี้แม่นวันเฮาผู้เฒ่าเกิดเป็นสาวกะว่าแม่นมือนี้วันนี้คอยท่านได้ดอกเทียนเฮือน กะว่าแม่นมือนี้วันนี้นอนหลับได้เงินหมื่นกะว่าแม่นมือนี้วันนี้นอนตื่นได้เงินแสนกะว่าแม่นมือนี้วันนี้แขนเท้ากายแขนน้ำกะว่าแม่นมือนี้
เอาแขนเท้ากายแขนนั่งให้แน่จับเออจับกายเลยเออเอากาย
ผู้หญิงหงายเวลา
หงายมือขึ้นเออ
ผู้หญิงหงายผู้ชายเออ แขนเท้ากายแขนนางกะไว้มื้อนี้วันนี้เขาเต็มสังล้นคือสามมือพุ่นได้แก้วมงคลหาหมู่เจ้าเด้อ ห้ามือพุ่นได้เสียผ้ามาหาหมู่เจ้าเด้อแขนเท้ากายแขนนางสุขสบายบำผมไม่อ่อนโน้มตั้งต่อเสยสมเด้อลาเอาขึ้นใส่กระเพียง วางได้ วางได้เออเอาแต่น้ำมือไว้เอาเออ เออ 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 เออเอาตั้งจิตตั้งใจลูกหลานเออ
เอาบักเก้านั่นละ
เจ้าเป็นเขยจะทำใจกวงเจ้าจะได้ก้าวอ่างสัพพสิ่งอันใดไหลไกลเจ้าว่าโซ่ด้วยคำเนือ ไล่หมาเจ้านั้นว่าเส เคยไล่บ่ เคยไล่อยู่เนาะเออ ไล่งัวไล่ควายเจ้านั้นว่าฮือเจ้าอย่าเดือเตะเตี้ยวสุรีต่อหน้าเจ้าโคตร อย่าปากพูดสัพพสิ่งอันใดให้เจ้ามีใจใสต่อนางเกียนไทยผู้เป็นไฟให้เจ้าหักแม่ผัวเด้อคำเด้ออย่าสั่งแม่เจ้าของดิว่าสั่งแม่เจ้าของว่าแม่นดิ พอผัวกับพ่อเมียเวลาพ่อเมียกับพ่อผัวพ่อกันทุกคนนั่นละเออ เจ้าอย่าว่านวลหัวคนผัวทิ้งสู้เจ้าเป็นนักปราชญ์ฟังธรรม ถึงเด่นนักเจ้าจะไปเที่ยวเล่นย้ำคำเพื่อนหลังตำแม่นเฮียนด่าได้คำเด้อใส่ข้าสูงหลังใหญ่ก็ถอดใจปั่นลงหลังกลุ่มน้ำแม่นเฮียนพอ เกยสันตอดังสูงในลุ่งและเฮียนฟ้าใส่นากวงดังใส่แขนนาง ลายหลวงคนหัวหน้าเป็นเพื่อนหาพุงกะเวียงดินขอ มีหัวเย็นลังสูงความผ้าผู้ว่าฉันอยู่อาสนัย ให้นางเฮียนมีดามบอกแก้วหลังนีลาคำเอ้ยพ่อแม่เจ้าหอบแล้วแกเจ้าทั้งสอง ให้เจ้ามาคุณปองกินท่านนันยาย ให้เจ้าได้ดาดน้ำนั้นหนึ่งที่ราคาได้กินซีนให้เจ้าทรงเงินดาได้คำเด้อได้กินไปเจ้าทรงเงินยา เพิ่นซาเจ้าบุญกวงสู่ภายได้ลูกชายได้ผู้ประเสริฐ ให้ได้ลูกแก้วเกิดวงบุตรให้เจ้าฟังคำสอนตายายนั่นพ่อแม่ ใจแพ้กวงพี่น้องวงศาตาเบียงซ้ายเจ้าอย่าเหลียวดูซ้ายเด้อคำเด้อ ตาเบียงขวาเจ้าอย่าได้ดูสู้ ถึงย้ำแล้วเจ้าแตงผ้าเขาถึงย้ำเจ้าเจ้าแตงผ้าเงาเจ้าอย่านอนหลับไหลตื่นสายพิธี ให้เจ้าจีบมากไว้ประสงค์แตงผ้าไล่เจ้ามีผัวให้เจ้าทิมใจเก่า เราให้หลวงเจ้าใหญ่ภัยในคำเด้อ เราให้ใหญ่เจ้าใหญ่ขุนมือบุญคุณของเจ้านางแก้วหมอเก้าเหลียวซ้ำเติมเท้าให้พร เป็นคำสอนพระอินทร์สั่งโลกมึงเจ้าหักมีโศกเลี้ยวให้คอยเพี้ยนเอาว่ามาเด้อขวัญเอ้ย
เออขวัญเอ้ย
วันผัวว่าช่องเมียนี่นำถึงยังคำมูเจ้าเขาบนนอน หัวหิหวนมูเจ้านั้นหักคอมูเจ้าตั้งต่อทำแต่ควรเน ควรทุนีเพียงพ่อบ่น้อยแรงคำคอยอยู่สีสวัสดีก็ข้าเทือนสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะสุขีภวันตุเต
จบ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  จบแล้ว
สา น้ำมันนี้ ชื่อว่าน้ำพระพุทธมนต์ น้ำครอบคุณพระเจ้าปลุกเสกองค์เอกเจ้าท่านประเสริฐนาถูแล้วกล่าวคำปลุกเสกเสกด้วยพระคาถา เป็นวิชาของเทพพระแพรมุทัตตุองค์สัพพนุเป็นผู้สวดยัด คัดออกจากที่เปียวทั้งไหลสองไหลลงมาไหลออกจากผู้ผายกาดไหลสนุดัดของพระอินทร์ไหลยิ่งใหญ่ไหลบขาดเนียงน้อง ไหลเป็นเงินเป็นทองไหลละน้องละเนตองค์ผู้พ้นปลุกเสกพรหมนามมนต์ถังพุทธคุณนั่ง ธรรมคุณนั่งสังฆคุณนั่งนี่เป็นของมันแกน ใสปันแวนเงาเย็นบ่เศร้าซึมซาบผาพญาโลค่าน้ำพระพุทธมนต์ช่องโปรดหายสะท้อนอยู่ซุ่มกินเย็น ผู้ใดเป็นขี้หิดขี้กากแก้ขี้หักและอาเจียนแก้วิงเวียนและเก็บท้องเป็นโรคขั้นข้างโรยจังผมแห้งเก็บแข้งและเก็บขา โรคเล็บท่าเล็บแก่นนมมนใจคงหายน้ำมนต์ใหญ่ดีโพดด้วยโทษแก่ผู้อาบผู้กินองค์พระพุทธเผยเพกินอับเทเป็นยาหายโรคข้าและพยาธิกันผีปอบและผีพายน้ำมนต์ผายจิตใจไข่วัดใหญ่เลยไทยพ้วยลูกมาต่อยและลากตาดน้ำมนต์สารลงไปก็เข็นจังไล่และเอาเหตุหนีชุหนีจากมนต์ปากเพิกเพิกก็เพิกเลกท่านน้ำมนต์ยามนุษย์และหลอกมาจอบหลายที่น้ำดีผียานเพิ่นว่าจิตบ้านพิษใดก็ที่หายนั่นบ่มีจักเสีย คันบ่เสียพักกันหมอบลงคอยสิหดสิสงให้จักเล็กจักน้อยที่ค่อยๆโลกก็ตายที่หลายๆโลกก็ตื่นได้ยินได้กลเทพน้ำมนต์ละหายมิดแก้สารพัดพิษสร้างงูจงอางกัดตอดไม่งอกและไม่งอกงูตะเภาสังหาเข่าป่าเห็นเสือ ลงเลี้ยเห็นแข่น้ำมนต์เพพายไปพระเมตตาเศรษฐเทศนี่ว่าเป็นคาถาก้าวขึ้นมาเป็นบทเป็นบาทมีอำนาจเหนือกอคุ้มน้ำอันลำอันน้ำคำอยู่ดีไม่แห้งได้คำหรืออาบน้ำเลี้ยงหายโศกหายเศร้าอาบน้ำเศร้าหายคอหายขินอาบน้ำเว้นลูกได้ไปง่ายอาบน้ำวายน่ะหายง่วงหายเหงา ผู้ได้อาบบ่เศร้าอายุยืนหอดลอยคิดมาถึงน้อยกันใหญ่ก้านาบ้านคิดไปถึงในบ้านลูกยายน้ำมุใจปัญหาผลลิ้นน้ำพระอินทร์โปรดหาจอนอยู่เย็นเป็นสุขที่ใจสองผัวเมียคู่นี้มีเงินแสนเงินหมื่นหาชื่นใจวานายุวโนสุขังพลังสาธุ เนี่ย ผู้กับผู้ขวัญ บัดนี้ก็ผูกคอต่อแขนอ้าวหมู่เจ้าเป็นคู่หัวผัวเมียกันแล้วเรียบบัดนี้ เออขีดสิบสองข้องสิบสี่ เหตุยีข้องเขียนบ่ผิดเพิ่นว่า เอากันแล้วหักกันแพงกันเด้อเออปนมมือไว้ ปนมไว้ เออปนมมือไว้ลูกปนมมือไว้เออ เพิ่นว่าเอากันแล้วหักกันแพงกัน ผัวเมียนี่กูมึงอย่าได้ว่าดีคำ อย่าได้เถียงดาปอยคำส่งบัวสู่บัวเศร้าให้คอยป่าคอยเว้าเพิ่นว่าให้ผัวเซวเมียยิก เป็นผัวแหวนเมียทิพย์คอยไพ่น้ำกดเพิ่นว่าจงใจสั่งถังหน้ากาวานเห็นลงไปยาขานแห้งหน่อยให้ช่วยกัน ทางผู้เมียว่านั้นบัดนี้ให้จะลุกแต่เศร้าเด้ลุกแต่เศร้าตื่นก่อนนอนหลังเพิ่นว่าให้จะฟังคำคำนี้สอนคือจำคำเบาคันว่ายังกินข้าวให้ผัวเพียงกินก่อนเพิ่นว่า <laughs> ถึงยามนอนยามข้างผานั่งน้อยให้ต่ำลง เจ้าก็มีเมียแล้วอย่าไปเที่ยวคุยสาวเพิ่นว่าบ่คือเข้ายังเด็กหนุ่มขน้องหาเด่นอย่าที่เป็นคนเก๋ใส่จีหาเที่ยวอย่ามีใจโลภเพียงมีสู้ต่อเมียดีลูกหลานอายุดีมีแห้งอายุโนสุขังพลังสาธุ
ผูกแขน เจ้าบ่าวเจ้าสาวหวานนี่ มาป้อนเขาเจ้าบ่าวเจ้าสาว มาแม่ พี่น้องทั้งฝ่ายยิ่ง
เอาเจ้าโคตร ฝ่ายเจ้าสาวเด้อมาผูกเอาเขยเด้อบัดเพิ่นเอามาสู่เฮาเลยก็มาผูกเอาตัวเอาผู้อยู่นอกกันมาเด้อ เออเฒ่าแก่พ่อแม่ เออ มามามาผูกเอาเขยซะก่อน เอาตามเฮียตามข้องซะก่อนแม่เอาเขยแล้วก็จังเพิ่นสิจังผูกเอาไผเด้อบัดนี้
ผูกแล้วผูกเขากันผูก
มามายับเข้ามาเท่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่ามาผูกก่อนดิ